สวัสดีครับเพื่อนๆครับทริปอุทัยทริปที่สี่ พาเพื่อนๆมาเที่ยวเขาสะแกกรังแล้วก็วัดสังกัดรัตนคีรีนะครับซึ่งวัดนี้เป็นวัดราชนะครับ สร้างตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามนะครับอยู่ที่เชิงเขาสะแกกรังอำเภอเมืองอุทัยธานีนั่นแหละเพื่อนๆครับทางขึ้นวัดนี้นะครับมีสองทางทางแรกก็คือบริเวณ ด้านล่างคือเชิงเขาสะแกกรังนะครับก็คือมาจอดรถนะครับบริเวณด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็จะมีบันไดขึ้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นนะครับไปด้านบน อีกทางหนึ่งก็คือขับรถยนต์ขึ้นไปเลยนะครับ ข้างๆสนามกีฬาประจำจังหวัดนั่นแหละครับขึ้นไปเลยแล้วก็ไปจอดบนสุดเลยนะครับแล้วก็เที่ยวชมด้านบนแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับผมเองเนี่ยไปเที่ยวครั้งนี้ในวางแผนผิดพลาดนะครับก็คือขับรถขึ้นไปจอดข้างบนนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยต้องลงมาทำคอนเทนต์ด้านล่างครับเพื่อนๆครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นบันไดนะครับลงมาข้างล่างเนี่ยก็นี่แหละฮะมาเจอวิหาร นะครับ วิหารนี้เป็นวิหารคู่บ้านคู่เมืองของเมืองอุทัยธานีครับเป็นวิหารพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่ง ถือว่า เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่าบริเวณที่พระเศียรของพระพุทธรูปนั้นเนี่ยนะครับ ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวอุทัยธานีเลยทีเดียวนะครับเมื่อไหว้พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับก็ เตรียมตัวนะครับที่จะขึ้นบันไดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นนะครับโอ้โหเพื่อนๆครับตอนผมลงไปเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนขึ้นมาเนี่ยครับ
เหนื่อย เหนื่อยสุดๆครับเพื่อนๆโอ้ นี่นี่ นี่ อีกนิดเดียว จะถึงแล้ว
เมื่อมาถึงด้านบนสุดนะครับเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์เมืองอุทัยธานีจากยอดเขา ได้รอบทิศทางเลยครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเจอระฆังใบใหญ่นะครับซึ่งระฆังใบนี้นะครับสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พร้อมกับสร้างวัดนั่นแหละครับ จากนั้นที่สะดุดตาสะดุดใจพวกเราเลยก็คือมหามณฑปอันสวยงามนะครับมหามณฑปนี้ได้ชื่อว่าสิริมหามายากุดาคารคืออะไรครับเพื่อนๆครับก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ได้เสด็จไปเทศนาโปรดพระมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเองนั่นเป็นการจำลองลงมานะครับแล้วก็เราจะเห็นว่า ภายในตัวมหามณฑปนี้นะครับก็จะมี รอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ด้วยซึ่งรอยพระพุทธบาทจำลองนี้เนี่ยนะครับได้นำมาจากวัดจันทารามเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับเพื่อนๆครับ ในส่วนด้านหลังของมหามณฑปนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะมี รูป พระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับหลายองค์นะครับให้เราได้กราบไหว้บูชานะครับแล้วก็ยังมี วิวนะฮะของเมืองอุทัยธานีซึ่งเป็นด้านหลังมหามณฑปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่าเออไม่ใช่ตัวเมืองนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของด้านบนนะครับที่เราขึ้นมานะฮะแล้วก็นี่วิวอีกข้างหนึ่งซึ่งเป็นตัวเมืองอุทัยธานีนะครับ ยังมี สถานที่ที่จะให้เรากราบไหว้นะครับนี่ เยอะเลยนะฮะและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆครับเมื่อเราเข้าไปที่อาคารพิพิธภัณฑ์ นะครับ เราก็จะเห็นโมเดลของเมืองอุทัยธานีเป็นแบบจำลองทั้งเมืองเลยนะครับ เพื่อนๆครับแล้วก็สถานที่แหล่งท่องเที่ยวของเมืองอุทัยธานีที่สำคัญที่สุดครับคำขวัญครับอุทัยธานีเมืองพระชนกจักรีปาแรดรุดดีประเพณีเทโวอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ ภาพที่แสดงถึง พระพุทธรูปนะฮะต่างๆมากมายนะครับในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีศาลเจ้านะฮะศาลเจ้าจีนนะครับที่เพื่อนๆจะเข้าไป นะฮะไหว้นะครับไปเสี่ยงเซียมซีขอโชคลาภ ก็ยังได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ เพื่อนๆครับการที่ทางวัดได้ สร้างมหามณฑปสิริมหามายากุฎาคารเอาไว้นะครับก็คือเป็นการจำลองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับแล้วก็เมื่อ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับลงมายังโลกนะครับท่านกลับมาที่เมืองกัสสนครนะครับบางตำราก็บอกว่าสังกัสสนครนะครับก็จึงเป็นที่มาของชื่อวัดแห่งนี้ แล้วก็ลงบันไดนะครับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เป็นการจำลองบันไดลงมาเนี่ยครับสี่ร้อย สี่สิบเก้าขั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นนะครับในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปีนะครับชาวอุทัยธานีก็จะจัดงานใหญ่นะครับคือการตักบาตรเทโวโรหณะเป็นการจำลองการที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับลงยังสู่พื้นโลกนะครับเป็นงานยิ่งใหญ่มากของชาวอุทัยธานีนะครับในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกปีนะครับนี่ก็คือ ความเป็นมาของวัดสังกัดรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีครับเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับก็ไปเที่ยวชมให้ได้ครับพลาดไม่ได้เลยครับ
จิกก่อน